แล้วนะครับโอ้โหตอนนี้ ขึ้นไปแล้วนะครับลูกหนึ่งลูกนี้กำลังขึ้น ของเรานะครับหนึ่งกำลังวอร์มอยู่นะครับ ครับร้อนสุดๆเลยครับร้อนมากนะครับ สุดๆเลยร้อนสุดๆเลย ตอนนี้กำลังขึ้นนะครับเพิ่งขึ้นได้ประมาณ5 โล กำลังขึ้นนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ยตอนนี้เขาก็ปั๊มไฟกันใหญ่เลยครับ เย้
รับคูปองเล่นเกม
ประมาณนะเม็ดครับ
เอาไปบายกล้องหน่อยจ้า
บ๊ายบายเออบายบายกล้องนะครับ
คูปองเล่นเกมไหมจ้า
สูงนะครับ เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ครับ ลูกนู้น การขึ้นนะครับ โดยรอบนะครับบางคนก็ต่างถ่ายกันนะครับ โดยรอบเลยนะครับ โดยรอบเลยนะครับสวยมากครับ ครับ โอ้โหสูงตอนนี้กี่เมตรแล้วเนี่ย โอ้โห เสียวว่ะ <laughs> ลง มองลงข้างล่างเสียวว่ะ
ลูกค้าด้านนี้ถ่ายรูปไหมครับกับบอลลูนไหม ถ้าจะถ่ายรูปหมู่ก็
ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยเริ่มเห็นแสงตะวันและแสงแรกเลยนะครับ นี่ก็เป็นหมอกนะครับ
1 2 3นะ1 2
โอ้สวยเนาะ เดี๋ยวมองข้างล่างมองข้างล่างแล้วเสียว โอ้โหนู่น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  สวยมากก็ยังมี1ลูก2ลูก3ลูก4ลูก ลูกที่ขึ้นมาพร้อมๆเราเนี่ยนะครับ